น่ากลัวได้แล้วได้แล้ว
ครับ เอ้ยปู่เนนที่มรณภาพฤาษีครูบาเนนนี่อยู่ตรงไหน
อยู่ร้อยเอ็ดแกอยู่ร้อยเอ็ด
อ๋อเขาอยู่อาจสามารถ
แกมรณภาพแล้ว อาจสามารถก็เป็นราชมิตรหลวงปู่อีกท่านหนึ่ง
ไกลๆจากนี่ไหม
ไกลอยู่ไกลอยู่
สองสามร้อยโลไหม
ไม่ถึงไม่ถึงร้อยกว่าโล
ร้อยกว่าโลนะครับ
ใช่ปู่เคยไปหาท่านอยู่
ครับผมก็เคยไปทำคลิปท่านนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุย
อืม
ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ปู่
จ้ะ
คนมีคนชอบให้หลวงปู่ให้คาถา
อ่า
ให้ไม่ไม่อวยพร
อ๋อได้ได้ได้
นี่เดี๋ยวเราจะฟังนะครับว่า พรจากหลวงปู่เนี่ยฟังแล้วเริ่มยังไงแล้วก็เป็นมหามงคลยังไงนะครับ
อ่าเนาะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอารัธนานังธัมมังอา